สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเฟอร์บี้กันอีกแล้วนะคะอ้าวตอนนี้บ้านเฟอร์บี้ไฟดับนะคะพี่เอมี่ลืมจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่ะงั้นรีบให้เฟอร์บี้จ่ายก่อนนะคะ189เหรียญค่ะจ่ายไปเลยจ้า โอเคมีไฟแล้วก็รีบทำการบ้านเลยนะเฟอร์บี้ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะตอนนี้ก็5โมงแล้วอ้าววูฟแกงเข้ามาได้ยังไงเนี่ยคือพี่เอมี่ไม่ได้ล็อกประตูบ้านแบบอัตโนมัติให้เฟอร์บี้นะเพราะฉะนั้นนะคะวูฟแกงเขาก็เลยเข้ามาได้เลยค่ะ วูฟแกงเธอมีอะไรหรอเข้ามาหาฉันเนี่ย แหมก็ผมอยากคุยกับคุณนี่ครับ รู้ไหมคุณสวยมากเลยนะ ไม่ต้องบอกหรอกฉันรู้ตัวอยู่แล้วอย่ามาหลงรักฉันล่ะฉันมีแฟนแล้วนะ เหรอครับมีแฟนแล้วผมก็เป็นเพื่อนก็ได้ครับ โอเคเราส่งวูฟแก๊งกลับบ้านดีกว่านะคะเพราะว่าพี่เอมี่อยากให้เฟอร์บี้ทำการบ้านให้เสร็จค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องวาดรูปต่ออีกนะคะ วูฟแก๊งเธอกลับบ้านไปได้แล้วจ้า บ๊ายบายนะครับ โอเค งั้นให้เฟอร์บี้ทำการบ้านไปนะคะ น่าจะอีกนานค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเช้าวันพุธแล้วค่ะเสื้อผ้ามือสองของเฟอร์บี้นะคะขายออกแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเราให้เฟอร์บี้รีบไปจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะคะเย้ โอเคก็อันนี้นะคะขายได้นะคะ กดจัดส่งให้ผู้ซื้อค่ะเราขายได้220เหรียญนะคะกำไรนิดหน่อยค่ะโอเคเฟอร์บี้รีบไปส่งเลยจ้ะ เฟอร์บี้รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำค่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ให้เขาส่งของให้เสร็จแล้วก็รีบไปเข้าห้องน้ำนะคะ เอาเธอปวดห้องน้ำมากค่ะเลยไม่ยอมส่งของค่ะโอเคเฟอร์บี้รีบไปเข้าห้องน้ำแล้วรีบมาส่งของเลยจ้ะ โอเคเรียบร้อยค่ะไวมาก <laughs> มาขายผลไม้กับดอกไม้ต่อเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปโรงเรียนได้เลยจ้า วันนี้นะคะพี่เอมี่ส่งให้เฟอร์บี้ไปโรงเรียนคนเดียวค่ะ เพราะว่านะคะพี่เอมี่จะมาซื้อราวแขวนผ้าให้เธอค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะราวแขวนเสื้อผ้า Backstreet นะคะสร้างลุคแฟชั่นใหม่ๆนะคะเพื่อนำไปใช้ในการ trendy ด้วยนะคะราวนี้นะคะจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะราคา115เหรียญค่ะ ถ้ามีราวแขวนผ้านี้นะคะเราก็สามารถจัดเสื้อผ้ามือสองให้เฟอร์บี้ขายได้อย่างสบายเลยค่ะไม่ต้องไปที่ร้านชามือสองนะคะโอเค ก็เดี๋ยวขยับที่วาดรูปซะหน่อยนะคะแล้วพี่เอมี่ก็จะวางราวแขวนผ้าตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องเตรียมขยายบ้านให้เฟอร์บี้อีกแล้วนะคะ โอเค รอเฟอร์บี้กลับมาค่ะ เฟอร์บี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วเธอก็ไม่มีความสนุกเลยค่ะงั้นพี่เอมี่ก็ให้เขาไปดูทีวีหน่อยละกันนะคะเราอุตส่าห์ซื้อทีวีเครื่องเล็กๆมาแล้วนะดูซะหน่อยค่ะโอ้โหดูท่าทางเฟอร์บี้จะปวดเมื่อยตัวมากเลยนะคะ อ้าว ตกลงจะดูทีวีหรือจะเล่นโทรศัพท์จ๊ะ เปิดโซเชียลบันนี่หน่อยก็ได้นะ ดูหน่อยซิว่ามีใคร โพสอะไรไหมนะคะ จาเน่ ฉันขอแซะอะไรเธอหน่อยนะ แม่แกเป็นลามะ แกก็ด้วย เอ้า อะไรเนี่ย มีคนมากดแบบตุ๊กตุ่นด้วยนะ แล้วก็อีลอยนะคะ ว่างๆเราหาเวลานัดกันไปเที่ยวก็จะดีนะ โอเค แต่ช่วงนี้เฟอร์บี้ไม่ว่างนะ ติดแท็กซิปหน่อยดีกว่านะคะ ถึงคิโยชิค่ะ เราไม่ค่อยได้จูจีกับคิโยชิเลยนะช่วงนี้ โพสต์ข้อความหวานเสน่ห์ละกัน เฟอร์บี้นะคะ โพสต์ประมาณว่าฉันมองไปทั่วห้องนะคะ ฉันก็เห็นแต่แบบหน้าคิโยชิเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ ที่พี่เอมี่แปลนะ ก็เขาคงคิดถึงคิโยชินั่นแหละค่ะ โอเค แหมพอคิดถึงคิโยชินะคะ ก็รู้สึกมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ งั้นให้เขาวาดภาพสุดมีเสน่ห์ซะหน่อยละกันนะคะ โอเค เจฟเพิ่งเป็นเพื่อนที่ดีกับเฟอร์บี้นะคะ ตอนนี้นะคะ จิตรกรรมของเฟอร์บี้ถึงระดับ 8 แล้วค่ะ เย้ คือเฟอร์บี้เธอหิวหรือเธออยากดินเนอร์กับคิโยชินะ ดูวาดรูปสิคะ แบบเหมือนเป็นโต๊ะดินเนอร์ค่ะ โอเค ดูซิว่าขายได้เท่าไหร่นะคะ ขายได้ 313 เหรียญ ขายเลยจ้า เรียบร้อยค่ะ วาดต่ออีกสักรูปมา วาดรูปขนาดใหญ่บ้างนะคะ คือพี่เอมี่จะขยายบ้านให้เฟอร์บี้นะคะ เพราะฉะนั้นวาดรูปไปก่อนละกันนะ ขายเสื้อผ้าเนี่ยคือมันต้องลงทุนแล้วมันก็ต้องรอไง แต่วาดรูปนี่คือเฟอร์บี้เขาสามารถวาดแล้วก็ขายได้เลยไง วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เป็นภาพที่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ขายได้เท่าไหร่ 561 เหรียญ โอ้ เย่ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ เธอมีเงิน 1,357 เหรียญแล้วนะ เรามาสร้างลุคแฟชั่นกันมา มีเงินทุนแล้วไง <laughs> คือจะเก็บไว้ขยายบ้าน แต่มันก็อดไม่ได้อะ เราซื้อราวมาแล้วอะ เราก็ต้องทำเลยอะ มาเริ่มที่ลุคแรกกันเลยนะคะ พี่เอมี่เลือกเสื้อตัวนี้นะคะ พี่เอมี่ว่ามันน่ารักดีนะ เอาเป็นกางเกงยีนแบบนี้ดีกว่านะคะ เก๋ดีค่ะ นี่ลายดอกนะคะ สีเข้ากันเลยอะ เข้ากันไหม แล้วก็รองเท้านะคะ เอาเป็นรองเท้าแบบนี้แล้วกันนะคะ สีส้มเหลืองก็เข้ากับกางเกงเข้ากับเสื้อค่ะ แล้วก็เราสามารถนะคะ ตั้งชื่อ ลุคของตัวเองได้นะคะ พี่เอมี่ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ เฟอร์บี้ happy แล้วกันนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ มา เพิ่มต่อเลยจ้า เริ่มจากเสื้อก่อนนะคะ เอาเป็นเสื้อแบบนี้ดีกว่านะคะ ลายนี้เลย ดูแบบแนว street ไหม แล้วก็กางเกงนะคะ ลายดอก <laughs> รองเท้าแบบนี้แล้วกันนะคะ เอาสีแดง สีเทาดีกว่าค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ พี่เอมี่ตั้งชื่อลุคว่าเฟอร์บี้ 25 ละกัน ชื่อเหมือนเสื้อของเธอนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปโพสต์นะคะ พอเราจัดหาเสื้อผ้าได้แล้วนะคะ ที่เราจะขายนะ เราก็ต้องมาโปรโมทลุคก่อนนะคะ ก็ต้องให้เฟอร์บี้นะคะ สวมชุดดูก่อนนะคะ
Stopspa.
แล้วเราก็มาเลือกโปรโมทเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นะคะ โอเค
Mhm.
เฟอร์บี้ก็จะถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เหมือนกับก็คงลงโพสต์นะคะ แล้วก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดขายชุดบนเทรนดี้ค่ะ โอเค ก็ต้องถ่ายรูปอีกทีนะ แล้วก็กรอกราคาเลยจ้า เขาบอกว่าลุคที่คล้ายกันนะคะ ก็คือ 135 เหรียญเองอะแต่พี่เอมี่อยากขายแพงๆก่อนอะ พี่เอมี่ว่ามันสวยอะ 350 เหรียญไปเลย ก็ถ้าขายไม่ได้ก็อย่างที่พี่เอมี่บอกค่ะ ก็
We.
ค่อยลดราคานะคะ เหมือนกับว่าขายในเทรนดี้อะมันไม่ต้องเสียค่าลงอะมันไม่เหมือนพร้อมซี่นะคะ
Doba. Doba.
พร้อมซี่ต้องเสียค่าลงครั้งละ 5 เหรียญ โอเค ชุดที่2เลยจ้ะ สวมชุดก่อนนะคะ แล้วก็โปรโมทลุคค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้ติดตามของเฟอร์บี้มี 530 คนแล้ว เย้ ก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็กดขายบนเทรนดี้เลยค่ะ ลุคที่คล้ายกัน 175 เหรียญ ขายไปเลย 400 เฟอร์บี้มั่นใจค่ะว่าต้องขายได้แน่ๆ <laughs> ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันนะคะ เรียบร้อยค่ะ หาอะไรกินหน่อยละกัน เสิร์ฟอาหารเย็นนะคะ เอาอะไรดีล่ะ ทาโก้ปลานะคะ กินปลาจะได้ไม่อ้วนนะจ๊ะ เฟอร์บี้ เป็นการใช้ครัวครั้งแรกเลยนะคะ หวังว่าไฟไม่น่าจะไหม้นะ <laughs> ไม่น่าจะไหม้หรอก เพราะว่าเฟอร์บี้เขาก็มีทักษะการทำอาหารอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเขากินอาหารเรียบร้อยแล้วเราค่อยให้เขาทำอย่างอื่นต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เฟอร์บี้เขากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้นั่งทำการบ้านค่ะ แล้วก็พอดีอ่างล้างมือพังนะคะ พี่เอมี่เลยให้เฟอร์บี้มาซ่อมเองดีกว่านะ จะได้มีทักษะงานช่างด้วยค่ะ คือจริงๆเราจะซื้อใหม่ก็ได้นะคะ เพราะรู้สึกอ่างนี้มันจะแค่ 70 กว่าเหรียญเองนะ แต่ว่าไม่เอา อยากให้เฟอร์บี้มีทักษะงานช่างค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีแล้วค่ะ ก็เฟอร์บี้นะคะมาโรงเรียนด้วยความเบื่อหน่ายค่ะ เธออยากเล่นเกมมากเลยอ่ะ ไม่มีความสนุกเลยนะคะ หรือว่าจะให้เฟอร์บี้นะคะมาคุยกับซิดนีย์หน่อยดีไหม ใช่นะคะ พี่เอมี่ลืมไปเลยนะคะว่าเราจะต้องไปงานพรอมอีกรอบนะคะ ยังไม่ได้ชวนใครไปงานพรอมเลยอะ ชวนซิดนีย์มา นี่ไงสัญญาว่าจะโดดไปงานพรอมด้วยกัน หรือว่าเราต้องเลือกอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะพี่เอมี่จะเปลี่ยนปณิธานก่อนนะ ให้เป็นชีวิตเราใช้ซะนะคะ แอบไปงานเลี้ยงอันนี้นะ แล้วก็ให้เฟอร์บี้นะคะมาชวนซิดนีย์นะคะ สัญญาว่าจะโดดไปงานพรอมด้วยกันนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง สวัสดีจ้ะซิดนี
Iara.
ย์
Iara.
คือเฟอร์บี้หน้าตาไม่เป็นมิตรเลยอะ่ะ
Balgasor.
เอ้า คือยังไงล่ะ เอ้า เฟอร์บี้หนีไปเลยอะ่ะ คือซิดนีย์เขาเล่นกับเพื่อนอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะเฟอร์บี้เขาก็เลยแบบ ไม่กวนละกันนะ ก็ไม่เป็นไร งั้นพี่เอมี่ว่านะ พี่เอมี่จะให้เฟอร์บี้เนี่ย เขามาเล่นเกมก่อนดีกว่านะคะ ไม่งั้นเธอจะหงุดหงิดไปตลอดนะคะ แล้วก็จะทำอะไรไม่ได้นะ ทักษะการเล่นเกมนะคะ เฟอร์บี้ได้เป็นระดับ2แล้วนะ โอเค คือเฟอร์บี้ได้เวลาเข้าเรียนแล้วนะคะ แต่พี่เอมี่ให้เขาโดดเรียนค่ะ โดดมาเล่นเกมเนี่ยแหละ เอาให้ความสนุกนะคะ เขียวให้ได้นะคะ แล้วก็เริ่มหิวอีกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้พักเที่ยงก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้เฟอร์บี้ไปกินข้าวพร้อมเพื่อนๆค่ะ เนียนๆไปจ้า ตอนนี้นะคะเป็นเวลาพักเที่ยงแล้วค่ะ ก็เฟอร์บี้ก็มานั่งกับซิดนีย์นะคะ พี่เอมี่เลยให้เฟอร์บี้นะคะ ชวนซิดนีย์โดดงานพรอมค่ะ
Marco Shaga.
ซิดนีย์เรามาโดดงานพรอมกันไหม ซิดนีย์บอกว่าฉันตกลงมาเทงานพรอมกันดีกว่าสัญญาแล้วนะ ก็ซิดนีย์ตอบตกลงแล้วนะคะ แล้วก็มีคำสั่งหนึ่งนะคะ ที่พี่เอมี่ยังไม่เคยใช้นะ ก็คือนำเสนอ Proposal Sign นะคะ พี่เอมี่จะให้ เฟอร์บี้ลองดูนะคะ ลองกับวูฟแก๊งนี่แหละค่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง คราวที่แล้วเรายังไม่ได้ใช้เลยนะ วูฟแก๊งจ๊ะ ฉันมีอะไรให้ดูนะ
Tenka?
โอ้โห มันเยี่ยมมากเลยนะครับ
<laughs>
แล้วมันก็ขึ้นว่านะคะ วูฟแก๊งเพิ่งจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเฟอร์บี้นะคะ แล้วก็ โอ้ ฉันต้องสุขใจแน่ที่ได้ไปงานพรอมกับเธอ อ๋อ มันเป็นการชวนไปงานพรอมเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้นะคะ เฟอร์บี้อยากไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ ปล่อยเธอไปแล้วกันนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะได้เวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้นะคะ ไปโชว์ชุดกับโซเฟียหน่อยนะคะ เผื่อจะขายได้ แต่โซเฟียเมินค่ะ เดินออกไปเฉยเลยนะ ไม่สนใจเฟอร์บี้เลยนะ อ๋อ โซเฟียเขาต้องมีไปซ้อมโยนลูกบอลกับเพื่อนนะคะ งั้นก็ปล่อยเขาไปละกันนะ คือเฟอร์บี้เขามีชุดที่มันหมดอายุอีกแล้วอะไหนลองให้เฟอร์บี้ลองสวมดูหน่อยนะคะ อ๋อ เป็นชุดนี้นะ ชุดนี้ยังไม่ได้โปรโมทลุคเลยนะคะ งั้นให้เฟอร์บี้โปรโมทหน่อยแล้วกันค่ะ โปรโมทเสร็จแล้วเราก็ขายชุดบนเทรนดี้เลยนะคะ โอเค ถ่ายรูปก่อนเลยจ้า ขายเท่าไหร่ดีล่ะ 220 เหรียญแล้วกันนะคะ กำไรนิดหน่อยไม่เป็นไร อุ๊ย เดี๋ยวทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเฟอร์บี้เธอแก้ผ้าที่โรงเรียนไม่ได้นะ เดี๋ยว พี่เอมี่ต้องให้เธอรีบใส่เสื้อผ้าก่อนละ เดี๋ยวมีใครมาเห็นเข้านะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ไปเฟอร์บี้เธอรีบกลับบ้านไปเลยจ้ะ อับอายขายขี้หน้านะคะ โอเค อยู่ดีๆก็มาแก้ผ้า กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาขายผลไม้สักหน่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราตื่นสายนะคะ เลยยังไม่ได้ขายผลไม้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะก็มาวาดรูปค่ะ วาดรูปนี่เป็นอะไรที่แบบเฟอร์บี้ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ตอนนี้ วาดเสร็จปุ๊บขายได้ปั๊บนะคะ ไม่ต้องรอค่ะ โอ้ยเธอง่วงแล้วว่าวาดเสร็จแล้วนะคะ ขายให้นักสะสมแล้วจ้า ได้แค่251เหรียญเอง รูปนี้ได้น้อยจัง ไม่เป็นไรนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอา ก็เดี๋ยวให้เฟอร์บี้เขาเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็นอนค่ะ มีเสื้อผ้าหมดอายุอีกแล้วนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะ เฟอร์บี้หลับไปแล้วนะ พี่เอมี่จะมาต่อเติมบ้านให้เฟอร์บี้ค่ะ คือจะทำเป็นห้องทำงานให้เขาค่ะ เราขายเตาย่างไปก่อนนะคะ 520 เหรียญแน่ ลุงนี่ขายไปตั้งนานแล้ว โอเค ต่อเติมห้องมาอีกสักหน่อยนะ สักแค่นี้ก็พอนะคะ 936 เหรียญแน่ โห เพิ่มไฟค่ะ แล้วเราก็ย้ายที่วาดภาพนะคะ มาห้องนี้เลยค่ะ แล้วก็ราวขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ ประตูเอาเป็นประตูแบบไหนดีล่ะ พี่เอมี่จะเอาเป็นประตูแบบใสนะคะ เอามันติดรูปภาพนะ วางไปก่อนละกัน แล้วก็เอารูปภาพนะคะ สองรูปนี้ก็ย้ายไปข้างในค่ะ แล้วก็เลื่อนประตูมาทางนี้ซะหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็สีกำแพงก็เอาสีเดิมละค่ะ สีห้องก็เอาสีเดิมเหมือนกันนะคะ คือสีขาวค่ะ เพิ่มไฟอีกนะ มันรู้สึกมืดๆค่ะ แล้วก็หลังคาค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเค ก็ขยายบ้านได้อีกแล้ว เย่ดีใจนะคะ แต่ตังก็ล่อยหลอค่ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้เงินล้านก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องให้เฟอร์บี้นะคะ ลุยวาดภาพขายค่ะ ส่วนเสื้อผ้ามือสองเราก็ค่อยๆลงไปแล้วกันนะคะ ขายได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เน้นที่วาดรูปก่อนละกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอมี่ด้วยค่ะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ